ว่าฟังข่าวว่า 0880เนี่ยฟัง
เพิ่ นเฮ็ดเลขเพิ่นเฮ็ดเลข พ่อน่ะเพิ่นสิเฮ็ดเลขคันพ่อบอกว่าเจ็ดดับจังสิลูกสาวสิว่าเจ็ดมา
อื
คันพ่อว่าดับลูกว่ามา
โอ้คันเพิ่นว่าดับตัวใดคือสาวจันว่าต้องมา
แมน แมนมาอีหลี
อ๋อ อย่าเพิ่ง
คันแม่นว่า
บัดงวดนี้เพราะ
งวดนี้พ่ออีหยังพ่อเฮ็ดได้อีหยัง คือพ่อเป็นคนมักเลขค่ะ
อื
แล้ววันนี้
ม
เฮาฝันจังสิก็สิเว้า
จ้า
สาวจันนี่สิเว้าให้เพิ่นฟังว่าพ่อฝันจังสี่จังสี่อุ้ยมันบ่มาเลขตัวนี้ดับคันเพิ่นว่าดับมันมาโลด
จ้า อื
วันนี้อีหยังดับพ่อ
ม
ว่าอย่างสี่ดับ
น่ะ
บ่มาดอกสี่เพราะว่า
น่ะพ่อสิบอกแต่เลขดับ
ถ้ามันมามันหลายๆเกียร์มันจังมาสามเกียร์
อ่ะ
เพิ่นว่าซี่ดับสาวจันว่าซี่มาบ่บัดนี้
สี่เกียร์
บานนี้สาวจันว่าสี่มา
ซี่สิมาบนหรือมาล่าง
สี่อ่ะสาวจันมัก 43
คันมาเนี่ยสี่เนี่ยคันมาเนี่ย
นี่
มันต้องมาลางมาบนมันได้ยาก
สาวจันมัก
อ่ะ
สี่
43งวดว่าหันสาวจันให้50ออก60เนาะ
แม่นแต้มเดียวแต้มเดียวแต้มเดียวสาวจันให้ได้
อืม แล้วงวดนี้ฝันไป
วันนี้สาวจันฝันนี่ฝันเมื่อคืน
ฝันว่าจังใดตั้งกล้องแล้วเด้นี่ขออนุญาตตั้งเลยเด้อ
เอาบอกค่ะตั้งแล้วบ่เอาแล้วบ่
ตั้งแล้วเจ้าชอบฝันสั้นๆเนาะฝันอยู่ฝันกินกับฝันสั้นบ่ได้พอ 10 นาทีเสีย
บ่อันนี้ว่าฝันกิน อันนี้ว่าได้ฝันกินเด้
ฟันอยู่ฟันกิน
บ่ทุกครั้งแหม
อ๋อแมนแมน
ทุกครั้งเจ้าฝันสั้นๆบ่ค่อยต้องหานู่นนี่นั่นต่อเสือสิได้ลงได้เนาะ
เออ เออ
ก็ต้อง
แมนแมน งวดนี้อัน งวดนี้เนาะฝันเมื่อคืนเนี่ยฝันว่าได้แปรงฟัน ฝันว่าได้ตื่นมาได้แปรงฟันน่ะเลยมานั่งคิด แปรงฟันอีหยังวะ32พ่อว่า4 4 4ดับบ่
อืม
พ่อว่า4ดับ
อืม
หรือว่า4บ่มา คัน4บ่มาต้องเป็น3
จ้า
3 32กับ50ซื้อเลขตัวเก่า50
อันละ43มาหันคือว่ามักอยู่
43น่ะอายุกับของเพราะว่าวันที่24เป็นวันเกิด มันเป็นวันเกิดเลยมัก43 45มันครบ45แต่บ่มักเลข45
เลยมัก43ติ
เลยมัก43บ่มักเลขตกเลข5 บ่มักตกเลข5
บัดนี้เลยสิให้ตาม50กับหยังก็ว่าหั่น
50กับ43
43
อ๋อ5
5 50 43 43เมื่อคืนฝันว่าได้แปรงฟัน ฝันว่าได้แปรงฟันนี่ล่ะเราเลยมาเบิ่งทำนายฝันมื้อเช้า มันมีเลขทำนายฝันเป็น32มันออกเลขหุ้นไปแล้ว332
อืม จ้า
ออกเลขหุ้นไปแล้ว332
ก็เลยเหลือแต่43กับ50เท่านี้
จ้าแม่นซ้ำนี่
เจ้าฝันน้อยๆจังซี่น่ะ
ใน แม่นฝันซ้ำนี่
ฝันจังซี่อันเว้าก็เว้าเนาะเขามีแต่ไปเฮ็ดสเก็ตข่าวเนาะฝันสั้นๆ <laughs>
เออ ว้าว
เฮ็ด
ว้าว
ว้าวเลยเฮ็ดช็อตเด็ดนั่นแหล้ว
ว้าว เฮ็ดช็อตเด็ดเด้อ
ขนาดเพิ่นฝันอยู่เพิ่นกินเพิ่นก็ฝันสั้นๆเนาะ
บ่กับเป็นฝันสั้นๆซ้ำนี่เราก็ตื่นแหมแล้วก็เออมันฝันได้แต่ว่า
ก็บ่เป็นหยังเว้าหยอกเพิ่นซื่อๆตั้งแต่เลขออกมาอาทิตย์หนึ่งแล้วจังหัวแต่ฝันคืนเดียวนี่บ่
แม่นมีเพึ่งฝันนี่ล่ะ
อื ม บ่ฝันเห็นผู้ใดปีนมาหาตัวงวดนี้
งวดนี้บ่ฝันว่าได้แปรงฟัน
อืม
ฝันได้แปรงฟันกับเห็น
โอ้ยก็ฝันแน่คักแล้วตื่นเช้าได้แปรงฟันเลยนี่ฝัน
<laughs> แม่นคักอยู่เดะเนาะพ่อเนาะ
ผู้บ่ฝัน ผู้บ่ฝันก็แปรง
ฝันว่าแปรงฟันตื่นเช้ามาก็แปรงฟันอีหลี
เฮาบ่ฝันเฮาก็ได้แปรงคือกัน
เนาะแม่นอยู่พ่อแม่นอยู่จ้ะ
เลขมันออกวันหยังเหรอ
เออ
ฝันน่ะ
เลขงวดนี้
ออกวันจันทร์
จ้ะ
จันทร์7 7 6 7 9 มันต้องมี7
ที่ จันทร์
นั่น
จันทร์7 7 6 7 9
เอานอกเหนือจาก43กับ50นี่ให้ซื้อ76 79อีก
แม่น
ว่าเอางวดนี้เจ้าสิให้ลูก FC ข่อย4คู่บ่สาวจันทร์
วันจันทร์ที่ 7
แม่นให้สี่คู่
มัก
เอ
ถือก็ถือ
เลือกเด้อบัดนี้
อ
เลือกเอามักตัวใด
มักก็จัดบ่มักก็เลื่อนผ่าน
76
แต่ว่าเลขสาวจันทร์น่ะมันสิซื้อขึ้น
เด้อพี่น้อง
79
กับซื้อลงเด้เห็นบ่คือวางหันน่ะฝัน สังเกตเลขมันสิแต้มเดียว สังเกตมาน่ะมันสิ
สิบ่ไกลเนาะจ้ะเนาะมันสิบ่ไกล
แม่นน่าจะบ่ไกล
อ๋อเพิ่นว่าออกวันจันทร์เพิ่นว่า76 79
อืมอืมวันจันทร์
อืม ออกวันจันทร์มัน76 79แต่มักอีหลีอะมัก50ยังอยากตาม50 อยู่
อืมจ้ะ
เลขอยู่ในนี่มี43มี7มี50มี76 79 มัก50 บ่
มักกะลิมัก 50
แม่นเลขมัก
มักอีหลีมัก 50โทรศัพท์เขาก็เด้งออก
มัก <laughs> จ้ะ
โทรศัพท์ข่อยจักเด้งออกตอนใดบุ
เมื่อกี้นี่เด้งเอาเมื่อกี้นี่
บ่
แม่นจ้ะ
ตัวได้ยินอยู่บ่
แม่น
เว้าฮอดตอนใดฮอดว่าเพิ่นว่า3อายุ34นี่บ่
จ้ะ
ประมาณ
อืม
นี่ล่ะเลขที่มักในงวดนี้
สรุปว่างวดนี้ให้43 50 76 79แต่ว่าหนึ่งในนั้นมัก50มักเน้นหนักคือ 50
มักที่สุดคือ 50
มัก50บ่เซา
มักคักมัก50เน้นบนเน้นบนหรือเน้นล่าง50นี่สาวจันทร์
เลข อุ๊ยเน้นบ่ได้ ซื้อ บนล่างเอาเพราะว่าว่างหันบอก 50บ่มันบ่มาเดะมันต้องตามประมาณเลขตาม3งวด
อืม จ้า
งวดที่3มันต้องมา
อืม
บอก50ออก60แม่นบ่บอกแต้มเดียวเลขสาวจันทร์สิลดแต้มหนึ่งขึ้นแต้มหนึ่งคันเราบอก50
แม่น
60จั่งซี้แม่นบ่
เอาอันนี้บอก50 5มันออก51หั่นเด้
เอาก็ยังว่าลดแต้มเพิ่มแต้มลดแต้ม
อืม พิจารณาเอาเด้อ FC นนทิยาบ่อยากเขียนมันจะหลาย
แม่นจ้ะ
สิหลายตัว
โต
มันสิหลายโตแต่ว่าเลขที่มักก็แม่น50คันวันจันทร์มันก็สิเป็น76เนาะวันจันทร์
อืม อืม
เลขส่วนมากวันจันทร์สิเป็น76 79แม่นบ่พ่อวันจันทร์เลขวัน นี่อาจารย์เลขเด้
จังเหรอ
อืมเนี่ยพ่อสาวจันทร์
อาจารย์เลขก็บ่เข้าบ่ได้ ช่วยเลขบ่
พ่อสาวจันทร์
พ่อเนี่ยเป็นคนมักเลข แต่เลขที่มักอีหลีอะ 50
เว้าก็เว้ามาถ่ายคลิปอยู่นี่ดูแล้วเด้บ่เคยเห็นแม่เจ้า
บ่เคยเห็นพ่อว่ะ
บ่เคยเห็นพ่อบ่เคยเห็นแม่
นี่พ่อสาวจันทร์นี่พ่อสาว
ใส่แม่เจ้าเด้บัดนี้
ไม่ค่อยอยู่บ้านเราก็รู้รู้
แม่ไปหน้าวังหัน
ไปนะ
อ๋อ
ไปอยู่ทงอยู่ทาหัวนะ
เพิ่นไปอยู่ทงอยู่ทา
ไปอยู่นำงัวแม่นบ่
บ่มีแล้วค่ะขายหมดแล้ว
แม่งัวขายหมดแล้ว
งัวควายขายหมดแล้วจ้ะ
บ่ได้เกี่ยวหญ้าแล้วติซั้นเจ้า
บ่นี่แหละเพิ่นก็มานั่งอยู่เป็นหมู่ลูกชายจั่งซี้แหละ
ซะว่าเจ้าบ่ได้เกี่ยวหญ้าแล้วเนาะ
ก็นี่ข่าวเอารถใหม่สลองยังหลัง
บ่ นั่น <laughs> เด้รถใหม่เพิ่นไปออกรถไฟฟ้า
เออฉลองรถ
ออกรถใหม่
จักหมื่นแล้วพอ
เด้
20,000 กว่า
อืม
โอ๊ยพอออกอยู่เดะนี่แป้ง
อืม
เพิ่น
กว่าเท่าไรนี่กว่าเท่าไรพอ
ว่า3,000
กว่า3,000 23,000
กว่าสามเออ
อื
23,000
ม
23,000 ได้แหละ
23,000ได้ลูกได้อันคันน้อยอีกคันหนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เออ
ได้แหละซะหน่อย
นี่คันน้อยนี่เด้
เอาไปให้ผู้ใด
โอ้ เต้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เออ
เอาก็ดีแท้
เออดีว่ะ
ซื้อใส่
คนจันทร์
ขอนแก่น
แม่พี่น้องซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ผู้ใดพาไปซื้อรถคันใหญ่แถมรถคันน้อย
แม่ โอ้ยถือเลขงวดนี้ก็ได้ข่อยสิซื้อ
เออ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
น่ะเพิ่นซื้อคันสีแดงๆพี่น้องนี่แถมคันนี่
เออ เออนะ
เออ
แม่นี่แถมคันนี่
เอาละคันนี้ไผสิขี่บัดนี้
ลูกสาวสาวจันคีบส่ง
ที่
เอาบ่
ของ
ไปส่งของ
อ๋อซื้ออยู่ขอนแก่น
อ๋อ
เออ
ว้าพี่น้องซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แม่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะโอ้
ซื้อคันนี้
ได้ว่ะโอเค
23,000แถมรถคันน้อยๆอีกคันหนึ่ง
เออ
คือดีแท้วะ
ก็ดีแท้
ไปซื้อโก้เขาจะเอาไปบ่
แม่น
อืม
เขาจะมาส่งหรือเอามาเอง
บ่เฮาไปซื้อเอง
มันเขาหยังเขาปลายหรือ
เขาไปค่ะโลละ17 บาทสาวจันขายเขาไป
อ๋อ ไปเลี้ยงไก่น้อย
แม่นค่ะผู้ใดมีไก่ก็
โอ้พ่อใหญ่นั่นเพิ่นละว่าเขากล้องเขากล้องหยังเป็นจั่งซี้บ่แม่นเขา
ไก่ใหญ่ก็กิน
ข้าวปลายเป็นข้าวปลายค่ะโลละ10บ่
กล้องอันนี้เขาปลายอ๋อ
จ้ะ
ค่อยอยู่ดอกเพิ่น
ป๊าดออกรถคันเดียวได้สองคัน
อืม
ยังงวดนี้เพิ่นงวดนี้คันบอก FC ถือสิไปซื้อรถเก๋ง
ว้า จัดไปจัดไป
อืม
พอจะมากินเอาดอกกินเลี้ยง
เจ้าอยากได้รถเก๋ง เจ้าก็บอก FC สามโตตัว
มัน
บอกสามโตตรงๆมึงแม่เจ้าบ่ได้รถเก๋งรถน่ะ
อืม
ให้ไปเว้ากับปู่กับย่าก่อนวะแล้วสิโทรหาแล้วสิบอกไอ้แป้ง
จ้า
จ้า
เอ้ยแล้วยังมาอีกอันนี้ฝันซ้ำนี่แต่ว่าเลขกระเป๋ามา
รอโค้งสุดท้ายแม่นบ่
แม่นค่ะ
เจ้าสิปล่อยสามโตให้ได้รถเก๋งแม่น
มาตามอีก
สิให้สามตัว
บ่
ยาอยู่ที่ให้ยาหนึ่งเขาให้กินเลยเนาะ
ให้รถเก๋ง
จ้า
<laughs> สิบอกสามตัว
บอยาบ่เดินยาอยู่บ่ได้
บอกแม่นๆให้ได้รถเก๋งเด้อแล้วสิมาตาม
ผู้ใดหนึ่งให้กัน
อยาก
ให้นะคะ
สิให้
เฮ้
เพิ่นว่าปล่อยสองโตมา
หาเห็ดให้กิน
บ้านนั้นให้ยาหนึ่งตะลุตัวใจยาเถอะ
ก่อนสองโตมี 43 50 76 79เน้น 50 นะคะ
ยาเข้าห้องน้ำยาคือลูกไข่
เออ
ใกล้ๆมื้อสาวจันทร์ว่ามาตามสามโตเพิ่นสิเอาให้
อ๋อซื้อ 23,000
FC ซื้อให้ได้รถเก๋งนะคะ
แถมหนึ่งอันโอ้มันก็ชาร์จไฟฟ้ามัน
อ่า
เอาแป้งฮะ
บ่
แม่นค่ะไฟฟ้า
แป้งสรุปให้เพิ่น
นี่บอกไปตาลคอยอยากได้เลยเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นปล่อยสองโตก่อนสามโตใกล้ๆมื้อจังมาเพิ่นว่าเพิ่นสิให้
แล้วสิฝันก่อน
FC ซื้อให้เพิ่นได้รถเก๋งพะนะ
สิ การที่ฝันนี่ต้องนอนเร็วต้องมีสมาธิ
ต้องขอ
ต้อง
สรุปเด้อจ้านี่สรุปของเจ๊จัน
มันยังได้
ฝันแม่นนี่มันต้องไปฝันเราสิแกล้งบ่แม่นบ่
เจ๊จัน เพิ่นมักที่สุดอันนี้แม่น50นะพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ แต่วันจันทร์น่ะ
เดี๋ยวจะตามโค้งสุดท้าย
จันคิดว่ามันมีเจ็ด
โค้งสุดท้ายก่อนหวยออกนะคะ
เจ็ด
พอจะว่าเลขเสี่ยวมาก
จ้า
เออ
มาจะได้เจ๊บุก ผู้ซอยฟันได้เลยนะผู้ซอยมานางพี่เจ้ามา
สองสามสี่
อื
ตาม
แล้วเรา
ม
ธรรมดาที่บ่มา
ซอยถ้าคอยทำมาหากินคอยไปขายคอยหาเก็บ